แข่งห้าโมงสิบห้า ห้าโมงสิบห้า
ห้าโมงสิบห้าโอ้โหอีกนาน
เปลี่ยนเปลี่ยนละ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อ้าวเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เปลี่ยน เปียกฝนเดี๋ยวเช็ดเครื่องไป
อืม
เรียบร้อย
ห้าโมงสิบห้าใช่ไหมอืม ช่วยเปลี่ยนนะชั่วโมงเฮ้ยสองชั่วโมงเลยเว้ย เอาเด็กๆออกมากินอะไรก่อนดีกว่าไหม
ให้มันเล่น
อะไร
มาบอกว่า ฝนตกอ่ะ
เออเอ้า หิมะลงมั้ง
แล้วมา แล้วแล้วมาไหมอ่ะ
มาขี้แถวนี้ <laughs> มันกวนตีนไปละ
จอยอ่ะ
อุตส่าห์มานองเทพต้องสี่คืนล่วงหน้าแล้วนะเนี่ย
สี่คืนมาเพื่อ กลับกลับวันกลับวันที่ห้านะ
มาเที่ยว ป๋ากลับพรุ่งนี้
ไม่ใช่กลับวันนี้วันที่ห้า
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กลับไปกลับไปที่โรงเรียนอะพรุ่งนี้แต่ว่าไปนอนโรงเรียนอีกคืนเพราะวันที่ห้ามีโชว์
อืม
รอบที่โรงเรียน
ไม่ใช่แล้ววันที่สี่เขามีปาร์ตี้กันที่บ้านนะ
ปาร์ตี้อะไร
ปาร์ตี้เช่อะ
วันที่ห้า
ไม่ บ้า
ห้า
วันเกิดตัวเองวันที่สี่แล้วจะมาวันที่ห้าเขาจัดงานวันที่สี่
ไม่ได้อะป้ามันต้อง ค้าง
ฮะ
ต้องค้างซ้อม
วันที่สี่ซ้อม
ซ้อม
ซ้อมอะไรวะ
ก็วันที่ห้าโชว์ไง
อ๋อโชว์เหรอ
โรงเรียน
พูดถึงรู้เลยว่าได้
ฮะ
พูดถึงรู้เลยว่าได้
ไม่แล้ววันที่สี่ไม่ ไม่มางานตัวเองใช่ไหม
ไปไงอะ
แน่
เลื่อน เลื่อนดิป้า
เขารอเจ้าภาพเมาอยู่ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปยังไงล่ะคราวเนี้ย
เลื่อน วันที่ห้า
วันที่สี่สองทุ่ม
สองทุ่มเริ่มกี่ทุ่ม
เดี๋ยวป้าไปรับประมาณสักหกโมงเย็น ทุ่มหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวไปส่งสี่ทุ่ม
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว